ตอนที่สองร้อยแปดลูกกตัญญูขอความช่วยเหลือ ท่านหมอท่านช่วยแม่ของข้าด้วยเถิดข้าขอร้องล่ะ ชายหนุ่มผู้หนึ่งคุกเข่าอยู่หน้าประตูโรงหมอเขาโขกศีรษะกับพื้นอย่างมิคิดชีวิตด้านข้างของเขามีคนผู้หนึ่งซึ่งถูกห่อด้วยผ้าห่มขาดขาดนอนอยู่บัดนี้อากาศค่อนข้างหนาวเหน็บชายหนุ่มกลัวว่าคนที่นอนอยู่จะหนาวเขาจึงพันผ้าห่มเอาไว้อย่างแน่นหนามีเพียงผมขาวโพลนโผล่ออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ภายในผ้าห่มมีเสียงไออย่างอ่อนแรงดังขึ้นมาเป็นครั้งคราทำให้รู้ว่าคนข้างในยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าคงจะห่างจากความตายมิมากแล้ว ชายหนุ่มโขกศีรษะไปพลางขอร้องไปพลางน้ำตาไหลอาบหน้ามองดูแล้วช่างเป็นภาพที่น่าเวทนายิ่งนัก เมื่อชาวบ้านเห็นดังนั้นจึงออกหน้าเอ่ยกับหมอว่าท่านหมอหูท่านจะมองดูคนตายโดยมิช่วยเหลือเยี่ยงนั้นหรือ หมอหูถลึงตาใส่ชาวบ้านผู้นั้นแล้วเอ่ยออกมาว่าข้าก็อยากจะช่วยเช่นกันแต่ข้าไร้ความสามารถอย่างซานเอ๋อผู้นี้ติดหนี้โรงหมอไปทั่วทั้งยังเป็นจำนวนมากที่นี่ก็ติดเงินไว้มิน้อยเลยทีเดียวเงินพวกนี้คงจะมิได้คืนแล้วเรื่องเงินยังมิเท่าใดหรอกทว่าโรคที่แม่ของเขาเป็นนั้นคนธรรมดาสามารถรักษาได้หรือผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้ต้องกินโสมและเห็ดหลินจือบ้านของเขาฐานะเป็นเยี่ยงไรพวกเจ้าดูมิออกหรือในเมื่อครอบครัวยากจนก็ต้องพยายามมิเจ็บป่วยโดยเฉพาะโรคคนรวยประเภทนี้หากมิตายก็จะกลายเป็นภาระให้แก่ครอบครัว เมื่อบรรดาชาวบ้านได้ยินดังนั้นจึงมิได้เอ่ยอันใดออกมาอีก โสมและเห็นหลินจือแม้แต่ครอบครัวฐานะกลางๆก็ยังยากที่จะจ่ายได้ทว่าเจ้าเด็กนี่เสื้อผ้าของเขามีรอยประชุนชั้นแล้วชั้นเล่าเกรงว่าบ้านของเขาแม้แต่หนูก็ยังอยู่มิได้ ทันใดนั้นมือผอมแห้งราวกับไม้ฟืนก็ยื่นออกมาจากผ้าห่มขาด ฮ่าฮ่า มือนั้นพยายามไขว่คว้าอากาศจากนั้นก็จับเสื้อของชายหนุ่มเอาไว้แน่นซานเอ๋อซานเอ๋อ ชายหนุ่มรีบหันหน้ากลับไปจากนั้นก็ดึงผ้าห่มลงมาเล็กน้อยเผยให้เห็นใบหน้าซูบผอมของคนในผ้าห่มท่านแม่ข้าอยู่นี่ท่านหนาวแล้วใช่หรือไม่ท่านแม่ข้าจะกอดท่านเอาไว้เช่นนี้ท่านจะได้มิหนาว สตรีนางนั้นพยายามส่ายศีรษะอย่างยากลำบากซานเอ๋อแม่มีรักษาแล้วเจ้าพาแม่กลับบ้านเถิดแม่มีสามารถเป็นภาระให้เจ้าได้อีกต่อไปแล้ว ดวงตาของชายหนุ่มผู้นั้นเต็มไปด้วยหยาดน้ำตาที่ร้อนระอุเขากัดฟันเอ่ยว่าไม่ท่านต้องรักษาข้าจะหาวิธีรักษาท่านให้ได้ท่านแม่ท่านวางใจเถิดลูกจะต้องรักษาโรคของท่านให้หายได้เป็นแน่ เมื่อกล่าวจบชายหนุ่มก็ทำการอุ้มสตรีนางนั้นขึ้นมา แล้วหันหน้าไปเอ่ยกับหมอหูท่านหมอได้โปรดช่วยท่านแม่ของข้าด้วยเถิดข้าจะขายตนเองเป็นวัวเป็นม้าให้ท่านชั่วชีวิตนี้ข้ายอมให้ท่านใช้ทุกอย่างท่านโปรดช่วยท่านแม่ของข้าด้วยเถิด ท่านหมอหูโบกมือปฏิเสธอย่างซันเอ๋อโรคที่แม่ของเจ้าเป็นอยู่แม้ว่าเจ้าจะขายตนเองสิบรอบก็ยังมิพอค่ารักษาเลยด้วยซ้ำอย่าหาว่าข้าใจดำเลยแต่เพราะว่าเฮ้อมันมิคุ้มเลยสักนิดเจ้าพาแม่ของเจ้ากลับไปเถิด นางอยากกินอันใดก็ให้นางกินเพียงเท่าก็ถือว่าเจ้ากตัญญูมากแล้วการที่แม่ของเจ้ามีเจ้าเป็นบุตรชายถือเป็นวาสนาของนาง เมื่อกล่าวจบหมอหูก็หมุนตัวเดินเข้าไปในเรือนทันทีเขามิต้องการอยู่ที่นี่ให้ลำบากใจยิ่งขึ้น หยางซานเอ๋อกอดแม่ของเขาอย่างสิ้นหวังพร้อมกับร้องขออย่างสุดชีวิตท่านหมอหูท่านได้โปรดช่วยแม่ของข้าด้วยข้าขอร้องละ เมื่อชาวบ้านที่มุงดูเมื่อเห็นเช่นนี้ต่างก็ถอนหายใจออกมาพร้อมกับส่ายศีรษะ ทว่าทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากด้านนอกฝูงชนหยางซานเอ๋อโรคของแม่เจ้าข้าจะรักษาเอง ฝูงชนเงียบเสียงลงพวกเขาต่างพากันหันกลับไปมองที่มาของเสียง ด้านนอกฝูงชนมีเด็กสาวอายุราว สิบสามถึงสิบสี่ ปีผู้หนึ่งนั่งอยู่บนม้าสีดำตัวใหญ่ที่ทำให้ผู้คนต้องหวาดหวั่น หยางซานเอ๋อหันหน้าไปมองด้วยเช่นกัน จากนั้นก็ตกตะลึงจนทำอันใดมิถูกเมื่อได้สติกลับมาเขาจึงเอ่ยอย่างตะกุกตะกักว่าหลินเถ้าแก่หลินเมื่อครู่ท่านเป็นคนเอ่ยเยี่ยงนั้นหรือ หลินรวนพยักหน้านางขี่มาฝ่าฝูงชนเข้าไปจากนั้นก็หยุดอยู่เบื้องหน้าหยางซานเอ๋อเมื่อครู่ข้าเอ่ยว่าโรคของแม่เจ้าข้าจะรักษาเองเงินโสมเห็ดหลินจือข้ามีให้อย่างงอพอเพียงทว่านับจากนี้ต่อไปเจ้าถือเป็นคนของข้าชั่วชีวิตนี้หากเจ้าทำผิดต่อร้านชวินเว่ยจี้ข้าจะโบยเจ้าจนตายมิละเว้นเจ้าเต็มใจหรือไม่ หยางซานเอ๋อย่อมมีลังเลเขารีบคุกเข่าพร้อมกับโขกศีรษะลงบนพื้นให้หลินรวนสามคราหยางซานเอ๋อคารวะนายหญิงขอบคุณนายหญิงที่ช่วยชีวิตของท่านแม่นับจากนี้ต่อไปหยางซานเอ๋อถือเป็นบ่าวรับใช้ของท่านแล้วชีวิตนี้ของข้าน้อยเป็นของนายหญิงแล้ว หลินรวนพยักหน้ารับด้วยความพึงพอใจนางควักเงินก้อนหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้อนี่เป็นเงินสิบตำลึงเจ้าเอาไปก่อนหากมิพอเจ้าจงไปหาข้าที่ร้านชวินเว่ยจี้ทว่าตอนนี้พาแม่ของเจ้าไปรักษาโรคก่อนเถิด หยางซานเอ๋อมองเงินก้อนนั้นด้วยความตกตะลึงเมื่อรู้สึกตัวอีกคราจึงยื่นสองมืออันสั่นเทาออกไปรับด้วยความงกงกเงินเงินจากนั้นก็โขกศีรษะให้หลินรวนอีกสามคราขอบคุณนายหญิงยิ่งนัก หลินรวนมองไปยังสตรีที่เอนกายพิงอยู่บนตัวของหยางซานเอ๋อจากนั้นก็เอ่ยออกมาว่าท่านป้ารักษาอาการป่วยด้วยความสบายใจเถิดหากมีสิ่งใดที่ต้องการเพิ่มเติมเพียงให้หยางซานเอ๋อไปแจ้งที่ร้านก็พอ สตรีนางนั้นขยับปากแต่กลับเอ่ยอันใดมิออกแม้เพียงครึ่งคำ หลินรวนมิได้อยู่ต่อนางขี่ม้าจากไปทั้งอย่างนั้น หยางซานเอ๋อมองดูเงาหลังของนางพร้อมกับกำเงินเอาไว้ในมือแน่น แม่ของเขาร้องไห้แล้วเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าซานเอ๋อเป็นแม่ที่ทำผิดต่อเจ้าแม่ทำผิดต่อเจ้าแล้ว หยางซานเอ๋อลูบหลังของนางเบาๆท่านแม่นี่เป็นเรื่องที่ลูกสมควรทำแล้วเถ้าแก่หลินเป็นคนดีการที่ลูกขายตนเองให้กับนางถือว่าได้กำไรแล้วไปลูกจะพาท่านไปรักษาโรค หลินรวนหันหน้ากลับมามองอีกคราเห็นหยางซานเอ๋ออุ้มแม่ของเขาเข้าไปในโรงหมอ จากนั้นก็หัวเราะออกมาน้อยๆมีคาดคิดเลยว่าโจรผู้นั้นจะกตัญญูถึงเพียงนี้เพื่อช่วยแม่ของเขาเขายอมคุกเข่าต่อหน้าคนมากมายแม้ว่าต้องขายตนเองเป็นทาสก็ตามมิว่าเยี่ยงไรก็ต้องรักษาแม่ที่ป่วยร่อแร่ของตนให้ได้ ก่อนหน้านี้แม้ว่าเจ้าหมอนั่นจะทำเรื่องมิดีทว่าพื้นฐานนิสัยเดิมกลับมิได้แย่มิได้เลวร้ายถึงแก่นแท้ บัดนี้เมื่อลองคิดดูแล้วการที่เขาทำเรื่องพวกนั้นแปดส่วนคงเป็นเพราะต้องการช่วยแม่ของเขา แต่ว่าคนผู้นี้จะควรค่าแก่การเชื่อใจหรือไม่ยังต้องดูต่อไป นางใช้เท้าเตะเบาๆไปที่ท้องของเจ้าชานเตี้ยนเจ้าชานเตี้ยนโผทยานไปเบื้องหน้าทันใดณหมู่บ้านตระกูลหลิน เซียวจิงเฉินยังคงนอนอยู่บนเตียงใบหน้าค่อนข้างซีดขาวกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเกร็งโดยมิรู้ตัวเหงื่อเม็ดโตผุดขึ้นมาบนใบหน้าราวกับสายฝน ทุกๆวันพิษที่สะกดไว้ภายในร่างกายจะกำเริบขึ้นหนึ่งคราทุกคราที่พิษกำเริบเขาจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ขั้นตอนนี้ใช้เวลาราวครึ่งชั่วยาม เพียงอดทนผ่านครึ่งชั่วยามนี้ไปได้ก็จะมิเจ็บมากแล้วแม้ว่าเขาจะรู้สึกปวดกระดูกอยู่ตลอดเวลาแต่หากเทียบกับความปวดในยามที่พิษกำเริบแล้วความปวดในเวลาเหล่านั้นถือว่ามิได้หนักหนาอันใด ทันใดนั้นสีหน้าของเซียวจิงเฉินก็มืดครึ้มลงเขาคลานลงจากเตียงและต้องอดทนต่อความปวดร้าวในร่างกายเขาใช้เวลาเก็บของบนเตียงอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็กระโดดเข้าไปในห้องลับแล้วเคลื่อนตู้ใบใหญ่กลับไปที่เดิม ทว่าเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นภายในช่วงเวลามิกี่อึดใจ ภายในห้องสะอาดเรียบร้อยมองมิเห็นความผิดปกติใดมีเพียงแค่เตาเครื่องหอมข้างหน้าต่างที่ยังคงส่งควันขาวลอยขึ้นมาเอื่อย ฮ่าฮ่า ทันใดนั้นก็มีเงาร่างสองเงาร่างร่อนลงมาในลานบ้าน บรรดาสุนัขสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของคนแปลกหน้า ดังนั้นมันจึงพุ่งออกไปแล้วเห่าใส่คนทั้งสองอย่างมิคิดชีวิตต้าหวงที่กล้าหาญที่สุดแยกเขี้ยวพุ่งเข้าใส่คนทั้งสอง หนึ่งในสองคนนั้นแค่นเสียงเย็นชาออกมาหนึ่งคำรนหาที่ตาย เมื่อเอ่ยจบก็ยื่นขาออกไปเตะต้าหวงอย่างแรง ต้าหวงเป็นเพียงลูกหมาที่ยังโตมิเต็มวัยเมื่อถูกเตะแบบนี้มันจึงลอยขึ้นไปในอากาศแล้วกระแทกลงบนพื้นอย่างแรง จากนั้นก็ร้องเอ๋งเอ๋งอยู่กับที่เพราะมิสามารถขยับเขยื้อนไปที่ใดได้